หลวงตาคะอธิบายความแตกต่างระหว่างการนั่งสมาธิกับการสวดมนต์ได้ไหมคะ
ไอ้สวดมนต์ก็คือการนั่งสมาธิแหละ นั่งสมาธิไม่บริกรรมหรือไงไม่สวดหรือไง บางคนก็สวดสั้นๆบางคนก็สวดยาวๆมันก็สวดมนต์นั่นแหละ มันเป็นกรรมฐาน คำว่ากรรมฐานก็คือ งานของตัวเรางานของจิตกรรมก็คือการกระทำให้ ฐานก็คือจิตไงงานของจิตงานของตัวเราอ่ะ ที่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันนี่แหละ ที่มันเจ็บมันป่วยที่มันอะไรกับจิตนั่นแหละ ถ้าฝึกมันน่ะ <laughs> ที่ฉันบอกว่า ฝึกมันน่ะ จนมันเหนือธาตุเนี่ย โอ้ยอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ พูดถึงถ้าคนมีเวลาเขาฝึกกันจริงๆจังๆนะ มันก็มีฤทธิ์นั่นแหละ บางคนถามมันเหนือยังไงอ่ะ เอาง่ายๆเวลาคนด่ามันเหนือไหม ไม่เหนือหรอก เรายังไป จับเสียงอยู่เลย เสียงมันเข้าหู แล้วมันเข้าที่จิต ใช่ไหมบางคนเสียงอย่างเดียวฆ่าตัวตายเลยอะ บังคับมันได้ไหม แค่นี้ยังไม่ได้แล้ว อย่างอื่นมันจะไปได้ยังไงแล้ว ใช่ไหม เราโดนทิ้งอ่ะ เราเจ็บตรงไหนอ่ะ
ไม่
<laughs> นั่นน่ะเพราะเราไปติดเองไง ใจเราไปติดมันก็ติดอ่ะถ้าจิตมันไม่ติดมันก็ไม่ติดนะ ไม่ต้องคิดยากเลย ที่ท่านให้สวดมนต์เพราะว่า ให้เราห่างไปเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนร่างไง ไม่มีใครไม่ตายหรอกทีตายหมดแหละ บางคนก็แก่ตายบางคนก็ยังไม่แก่นะตายก่อนนะ เตรียมตัวตายนะฮะ
แล้วสวดมนต์แบบไหนถึงไม่เรียกว่าสวดแบบนกแก้วนกขุนทองเนี้ยค่ะ
สวด <laughs> เขาพาสวดก็สวดไปงั้นน่ะ <laughs> สวด บางคนก็สวดเอา ตัวเลขนะ สวดเอาตัวเลข <laughs> เอ้ยวันนี้จะสวดสัก9จบนะรีบสวดให้ถึง9จบแล้วก็จบนะ ก็ยังดีนะอย่างน้อยๆมันก็ห่างอยู่นะฮะ แต่มันช้าหน่อยกันนี่เอง ถ้าตั้งใจสวดจริงๆนะ <laughs> จิตมองที่ภาพ ตามองที่ภาพ จิตอยู่ที่พระ แล้วอยู่ที่คำสวดเนี่ย มันก็ไม่ไปไหน ลองไปดินั่ง ลืมตาดูภาพอย่างภาพหลวงพ่อเนี่ย แล้วก็หลับตาสวดไปเรื่อยลืมตาหลับตาลืมตาหลับตานั่นน่ะตามันก็เป็นหน้าต่างดวงใจใช่ไหม มันมองเห็นภาพมันเข้าที่จะพอลืมหลับมันก็เห็นน่ะ แล้วตัวเองจิตกับตัวอยู่ที่พระด้วยไม่อยู่ที่คำสวดด้วย คือไม่อยากให้มันไปไหนเลยอ่ะ ทำได้ไหมล่ะ ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ มองภาพไปด้วยสวดไปด้วยจิตอยู่ที่พระด้วย ชีกรรมฐานถ้าทำจริงๆสนุกนะฮะ สนุกนะฮะไม่ใช่ธรรมดาต้องมีคนมีเวลาว่างอะไรเนี่ย